ถ้าคุณเบื่อสูตรที่พูดสวยแต่ไม่เคยโชว์ที่มา คลิปนี้ผมจะคำนวณให้ดูทีละขั้น ไม่ใช้โปรแกรม ไม่ใช้ AI ใช้แค่หลักคณิตศาสตร์ไทบ้านที่เดินมาแล้ว 14 งวดติด และงวดล่าสุดมันเข้า 85 ดูให้จบ เพราะท้ายคลิปผมจะจับ 2 ตัวบนล่างจากชุดเดียวกับเด่น 3 ตัวนี้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 23 มกราคม 2569 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100%เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮ่งๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
งวดที่แล้วก็เข้าอีกแล้วแต่อีกแล้วนะครับ8558และเข้าคู่โต๊ดด้วยนะครับ มี59กับ56นะครับมันออก9685เนาะเข้าคู่โต๊ด2คู่และก็คู่กลับ85นะครับผมบอกให้กลับด้วยนะครับก็เข้าอยู่นะครับ85ก็ยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ งวดที่แล้วก็แตกนะครับ8558และเข้าคู่โต๊ดก็ยินดีครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับเรามาตามแนวทางลาวพัฒนางวดนี้กันต่อนะครับตรงกับวันที่23มกราคม69นะครับ เรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับเป็นเด่นบนล่างนะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชนให้ดูด้านล่างนะครับดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ เลขมันมี10ตัวทุกงวดนะครับเพราะนี่คือเลขชนนะครับมันมีอยู่ 30,000 กว่าสูตร ผมดูคะแนนการชนมาให้นะครับผมก็แบ่งกลุ่มให้ทุกงวดเลยนะครับโดยแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับซ้ายมือกลุ่มที่1 3 6 2นะครับงวดนี้นะครับ กลุ่มที่2ตรงกลาง4ตัวนะครับ1 5 4 9นะครับและกลุ่มที่3ขวามือนะครับ8 0 7นะครับผมก็นำ3กลุ่มนี้นะครับไปเทียบชนกับสูตรคำนวณมือนะครับซึ่งงวดที่แล้วมันก็ชนและก็เข้าด้วยนะครับ ก็ยินดีอีกครั้งนะครับ สูตรคำนวณมือนะครับ งวดที่แล้ว13งวดเนาะมันเข้างวดนี้ก็เป็น14งวดทีนี้งวดต่อไปงวดวันที่23ถ้ามันเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่15สูตรเก่าเข้านะครับสูตรเก่าเด่น3 4 5มันเข้าเลข5เนาะ ส่วนสูตรที่ผมจะสอนต่อไปนี้นะครับงวดที่แล้วมันได้4 5 6เนาะมันเข้า2ตัว5กับ6เราไปคำนวณสูตรมือกันเลยนะครับ เรามาตามสูตรคำนวณมือกันต่อนะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่23มกราคม69นะครับ และนี่คือผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับ391685นะครับ ก็ยินดีอีกครั้งสำหรับผู้ที่ถูกรางวัล8558นะครับ มาหมดเลยคู่โต๊ด2คู่นะครับ มี95กับ56เนาะคู่โต๊ด ก็เห็นไปแล้วเนาะ เรามาคำนวณสูตรนี้กันต่อนะครับ สูตรเด่น3ตัวนะครับเป็นเด่นบนล่างเดินมาแล้ว14งวดนะครับ สูตรเก่าก็เข้าเนาะสูตรเก่าก็เข้าใครจะใช้สูตรเก่าด้วยก็ได้นะครับ สูตรนี้นะครับให้ใช้หลักร้อยนะครับ ให้ใช้หลักร้อยหลักร้อยคือเลข6นะครับ เราก็นำเลข6มาตั้งนะครับ แล้วบวก7คงที่นะครับก็เท่ากับไปเลยนะครับ เลข7คงที่ผมก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ จะได้จำง่ายเนาะไม่ปนกับเลขอื่นนะครับ รวบบวกกันเลยนะครับ6บวก7นะครับ6บวก7ได้13นะครับให้นำหลักหน่วยเลข3มาเป็นเลขเด่นนะครับหลักการคำนวณ แล้วบวก1นะครับเป็น4บวก1เป็น5นะครับ หรือเรียกว่าเดินหน้าก็ได้นะครับ เด่น3 4 5นะครับ ทีนี้ผมจะนำ เลขจากโปรแกรมมาเทียบดูนะครับ ว่ามันชนเลขอะไร จะจับคู่ได้แบบไหนนะครับ นี่นะครับ คือเลขจากโปรแกรมนะครับ ก็คือเลขชนนั่นเองมันมีอยู่ 30,000 กว่าสูตรนะครับ ผมก็แบ่งกลุ่มให้นะครับตามที่บอกนะครับ ตามสไตล์ผมเลย ผมจะเลือกให้ตรงกลาง4ตัวนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่2ผมเลือกกลุ่มที่2เป็นประจำนะครับ1 5 4 9นะครับเลข4ตัวในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ ผมก็นำมาเทียบชนกับสูตรคำนวณมือนะครับ3 4 5มันชน2ตัวอีกแล้ว4กับ5นะครับเห็นไหมครับ4กับ5อยู่ตรงกลางของเลขโปรแกรม1 5 4 9มันชน4กับ5ก็จับง่ายเลยทีนี้ ก็นำ4กับ5มาตั้งนะครับแล้วก็จับซ้ายขวาของเลขโปรแกรมนะครับ ผมก็จะ เดี๋ยวเปลี่ยนขนาดก่อน ผมก็นำเลข4นะครับมาตั้งนะครับ จับกับซ้ายมือของเลขโปรแกรมนะครับ3 6 2ก็เป็น43นะครับ46 42และขวามือ807นะครับก็เป็น48 40 47นะครับต่อไปเลข5เนาะตัวชนนะครับก็จับเหมือนกันนะครับ53 56 52 58 50 57นะครับ เดี๋ยวขยายให้ก่อน ขยายได้เท่าไหร่เนาะ130ได้ไหมโอเค130พอ นี่นะครับ ทวนให้อีกทีนึงนะครับ เลขโปรแกรมในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงด้านบนนะครับ1549นำมาเทียบชนกับสูตรคำนวณมือนะครับ3 4 5มันชน4กับ5นะครับใครจะวิ่งจะรูดก็เลือกเอานะครับ4กับ5แล้วผมก็จับซ้ายขวาของเลขโปรแกรมนะครับได้ดังนี้นะครับ43 46 42 48 40 47 53 56 52 58 50 57งวดที่แล้วสูตรลึกลับมาครบเลยเนาะงวดที่แล้วสูตรลึกลับได้6กับ9นะครับมาครบเลย6กับ9และในงวดนี้มันได้9กับ0 9กับ0คู่ไหนติดเลข0เลข9โอ้มีแค่2คู่เอง40ผมก็ทำเป็นสีแดงให้นะครับ ถือว่าเป็นเลขเจาะเลขเน้นก็ว่าไปแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ นี่ผมนำมาเจาะเอานะครับ นำมาเน้นนะครับ ซึ่งมันติดเลข0นะครับ ทั้งกี่คู่นี่2 4 6 12คู่มันติดเลข0อยู่ มี40กับ50นะครับแต่อย่าลืมว่าเลขลึกลับมันมีอยู่2ตัวเลข0กับเลข9นะครับ ฉะนั้นผมจะจับให้อีกนะครับ จะใช้เลข9ตั้งนะครับ ผมจะใช้เลข9ตั้งฉะนั้นย่อขนาดไปก่อนนะครับ ย่อเป็น100ไปก่อน โอเค ผมจะใช้เลข9ตั้ง เลข9นะครับ เลข9ก็จับซ้ายขวาเหมือนกันนะครับเป็น93นะครับ เพราะเลข9มันอยู่ตรงกลางนะครับเลข9มันอยู่ตรงกลางของเลขโปรแกรมด้านบนเห็นไหมครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง1549เลข9มันอยู่ตรงกลางนะครับ ได้93แล้วเนาะก็96นะครับโอ้ยมันมาแล้ว96จะมาอีกไหมไม่แน่นะครับ92 98 90 97โอเคหลายตัวแท้ เดี๋ยวผมจะทำเป็นสีแดงให้ที่เน้นนะครับนี่เลข9 นี่นะครับ หลายตัว นะครับหลายตัวหน่อยอร่อยแน่นะครับ ถ้าคนหมุนแม่น เน้นให้แล้วเด้อ ผมเน้นคู่สีแดงนะครับผมเน้นคู่สีแดงคู่ไหนที่ติดเลข0คู่ไหนที่ติดเลข9นะ เลือกให้แล้วนะครับส่วนคู่สีดำแบบนี้นะครับคู่สีดำแบบนี้ก็ทำเป็นเลขรองนะครับนี่สีดำเห็นไหมครับ แคปไว้นะครับแคปไว้ แคปรูปหน้าจอไว้นะครับ เน้นให้อีกทีหนึ่ง คู่สีแดง พอจะมองเห็นเนาะคู่สีแดงคือตัวเน้นนะครับ คู่สีแดงคือตัวเน้น ส่วนคู่สีดำคือตัวรองนะครับสูตรลึกลับมันเด่น0เด่น9นะครับอาจจะมา2ตัวเหมือนงวดที่แล้วก็ได้นะครับงวดที่แล้ว6และ9มาครบเลย96นะครับ ในงวดนี้ก็น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับเลข0กับเลข9น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวใครงบน้อยก็เลือกเอาตามที่ตัวเอง พอจะไปได้นะครับ ใครงบน้อยก็เลือกเอานะครับ แล้วแต่ดวงนะครับดวงใครดวงมันนะครับ บอกไปแล้วเนาะเน้นคู่สีแดงรองคู่สีดำนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ตรงกลับบนล่างนะครับ สูตรก็สอนทุกงวดเลยเทคนิคการจับชนการจับคู่ยังไง ก็สอนทุกงวดเลยสำหรับผู้ที่มาใหม่นะครับยังไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ โดยไปที่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับกดไปที่ช่องเลยนะครับ แล้วแตะคำว่าวิดีโอนะครับเห็นไหมครับเมนูด้านบนคำว่าวิดีโออยู่ซ้ายมือนะครับ คำว่าวิดีโออยู่ซ้ายมือก็แตะเข้าไปนะครับคุณก็จะเห็นวิดีโอทั้งหมดนะครับ วิดีโอใหม่จะอยู่ด้านบนนะครับวิดีโอเก่าๆจะอยู่ด้านล่างก็เลื่อนหาดูนะครับศึกษาดูนะครับ มีทั้งสอนสูตรไทยด้วยนะครับสอนคำนวณสูตรไทยอย่างละเอียดแบบง่ายๆเลยนะครับคำนวณด้วยมือนะครับ ก็ลองหาดูนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือนแล้วคุณก็กดเข้าไปดูนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ